สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังแฟนๆ คลื่นวิทยุมอ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด มาพบกันในช่วงเวลาก่อนทานข้าวเที่ยงแบบนี้นะคะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทุกวันจันทร์กับรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้ จัดโดยสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงอัฏฐกวีสุนทร และวันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันฟิน วิทวาพรโสพลค่ะ
และดิฉันแอ๋วกาญจนาเทพน้อยค่ะ คุณผู้ฟังเปิดรายการมาตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะจะได้รับทั้งสาระและความบันเทิงจากเราสองสาวแห่งหอสมุดคุณหญิงหลงมอหาดใหญ่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราสองสาวก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมมาฝากค่ะ เพื่อให้เข้ากับธีมการรักน้ำในเดือนมีนาคมนะคะ ฟินกับพี่เอลลี่เลยนำเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังน้ำสามประเภท แหล่งพลังงานคู่ชีวิตคนไทยมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังค่ะ
คุณผู้ฟังคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าน้ำสามารถผลิตไฟฟ้าได้ แล้วคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำสามประเภทมีอะไรบ้าง ถ้าอยากทราบเชิญฟังทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ ทรัพยากรน้ำนะคะนับเป็นทรัพยากรสำคัญที่ช่วยในการหล่อเลี้ยงชีวิต ทั้งการอุปโภคแล้วก็บริโภคของคนไทยมาช้านานเลยค่ะ รวมไปถึงน้ำนะคะยังใช้ในการผลิตไฟฟ้า สร้างแสงสว่างให้คนไทยได้ใช้กันอย่างมีความสุขมามากกว่าครึ่งศตวรรษเลยค่ะ การใช้ประโยชน์จากพลังงานน้ำนั้นนะคะ มีมาตั้งแต่อดีตเลยค่ะ แต่ถ้าว่านะคะสำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า สำหรับในประเทศไทยนี้เองนะคะ แล้วก็มีการใช้พลังงานน้ำในการผลิตไฟฟ้าอย่างจริงจังในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ โดยการเดินเครื่องโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนั่นเองค่ะ
ค่ะ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานนั้นมีข้อดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ปลดปล่อยมลพิษ มีความยืดหยุ่นในกระบวนการผลิตสูง และมีการสตาร์ทอัพโรงไฟฟ้าได้รวดเร็วด้วยนะคะ เขื่อนจึงถูกกำหนดให้เป็นจุดเริ่มต้นในกระบวนการกู้ระบบไฟฟ้า Black Start หากเกิดไฟฟ้าดับในวงกว้าง Blackout Black Start ก็คือการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าด้วยตัวเองค่ะ เพื่อนำพลังงานไฟฟ้าไปจ่ายให้โรงไฟฟ้าอื่น ซึ่งไม่สามารถ Black Start ตัวเองได้แล้วจึงค่อยทยอยจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบหลักของระบบจำหน่าย เพื่อส่งต่อไปยังผู้ใช้ไฟฟ้า การ Black Start เป็นขั้นตอนหนึ่งในแผนการนำระบบไฟฟ้ากลับคืนสู่ภาวะปกติ นอกจากนี้นะคะ การผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนนั้นจึงมักได้จากพลังน้ำมาเสริมช่วงที่ความต้องการสูงช่วงพีคนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดีโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่เราเห็นเป็นภาพของเขื่อนต่างๆทั่วประเทศไทยนั้นนะคะ ไม่ใช่ทุกแห่งจะมีวิธีผลิตไฟฟ้าเหมือนกันทั้งหมด เนื่องจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ติดตั้งอยู่ตามเขื่อนต่างๆในประเทศไทยนั้นแบ่งออกได้เป็นสามประเภทค่ะ
ค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ โรงไฟฟ้าพลังน้ำจากจากอ่างเก็บน้ำค่ะ หรือว่า conventional นะคะ โรงไฟฟ้าประเภทนี้ค่ะ เป็นโรงไฟฟ้าที่น่าจะเห็นกันอย่างแพร่หลายมากที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ฟัง โดยมีหลักการทำงานก็คือ กักเก็บน้ำที่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนนะคะ แล้วก็เมื่อมีความต้องการไฟฟ้าเกิดขึ้นค่ะ ก็จะปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สำหรับลักษณะของโรงไฟฟ้าประเภทนี้นะคะ จะจำเป็นต้องมีความสูงระหว่างอ่างเก็บน้ำแล้วก็ท้ายน้ำค่ะ โรงไฟฟ้าประเภทนี้นะคะ เน้นการชลประทานเป็นหลัก โดยมีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำนะคะ เป็นผู้กำหนดแผนการจัดสรรน้ำในแต่ละปี แล้วก็ขณะที่การผลิตไฟฟ้าเป็นจุดประสงค์รองนะคะ โรงไฟฟ้าประเภทนี้ค่ะ ประเทศไทยก็มีหลายแห่งนะคะ เช่น เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะสองนะคะโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบน้ำไหลตลอดปีค่ะ Run of the River โรงไฟฟ้าประเภทนี้ไม่ได้มีการกักเก็บน้ำไว้ทางต้นน้ำนะคะ แต่ปล่อยให้น้ำไหลผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อน้ำไหลผ่านก็จะผลิตไฟฟ้าได้ทันที ซึ่งหมายถึงว่าหากมีพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้มากเกินไป ก็จะไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ อาทิเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ และประเภทที่สามนะคะ ก็คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับนะคะ หรือว่า Pumped Storage ค่ะ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำประเภทนี้นะคะ เปรียบเสมือนได้กับแบตเตอรี่พลังน้ำค่ะ ซึ่งโดยหลักการการผลิตไฟฟ้านั้นนะคะ เหมือนกับโรงไฟฟ้าจากอ่างเก็บน้ำ แล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้าประเภทนี้ค่ะ จะสามารถสูบน้ำกลับขึ้นไปที่อ่างเก็บน้ำด้านบนค่ะ ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาผลิตไฟฟ้าอีกค่ะ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ โดยโรงไฟฟ้าในประเทศไทยที่มีระบบนี้นะคะ ก็ได้แก่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับทุกเครื่องค่ะ แล้วก็เขื่อนภูมิพลเครื่องที่แปด แล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์เครื่องที่ สี่ถึงห้า ค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้การเลือกว่าจะติดตั้งโรงไฟฟ้าประเภทใดนั้นต้องคำนึงถึงภูมิประเทศที่ก่อสร้าง และการชลประทานด้วย เนื่องจากว่าการสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำนั้นต้องใช้พื้นที่มากนะคะ และต้องเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ พี่ลี่คะ เราจะพูดถึงเรื่องของพลังงานน้ำกันแล้วนะคะ น้องอยากจะแถมอีกเรื่องนึงค่ะ พี่เอลลี่
เรื่องอะไรคะน้องฟิน
อืม ยังไม่บอกค่ะ แต่ว่าอยากจะถามพี่เอลลี่กับคุณผู้ฟังค่ะว่า โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ไหน
อืมน่าจะอยู่ในประเทศที่มีทะเลทรายแน่เลยใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังคิดเหมือนแอลลี่ไหมคะ
อืม เฉลยเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรื่องที่ฟินอยากจะแถมวันนี้ก็คือเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็คือโรงไฟฟ้านออาบูดาบีค่ะ จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ด้วยเครื่องกำลังไฟฟ้าการผลิตเกือบ หนึ่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะวัตต์นะคะ จากแผงโซลาร์เซลล์กว่า สามจุดสอง ล้านแผงค่ะ บนเนื้อที่กว่า แปด ตารางกิโลเมตรนะคะ เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วค่ะ ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ระดับโลกเลยค่ะ แล้วก็อนาคตของพลังงานที่ยั่งยืนด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้ ยังช่วยลดการลงทุนในก๊าซธรรมชาติ เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าลงได้ ซึ่งส่งผลทำให้ปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ จากขั้นตอนการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติลดลงได้ถึง หนึ่ง ล้านเมตริกตันต่อปีเลยนะคะ หรือเทียบเท่ากับเอารถยนต์ออกจากท้องถนนกว่า สองแสน คันเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับโครงการโรงไฟฟ้านูอาบูดาบีนะคะ เป็นการร่วมทุนของรัฐบาลอาบูดาบีนะคะ กับมารุเบนิคอปนะคะ จากญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จิงโกโซล่าโฮลดิ้งของประเทศจีนนะคะ ความสำเร็จของโครงการดังกล่าวค่ะ นับเป็นก้าวย่างที่สำคัญของยุทธศาสตร์ด้านพลังงาน สองพัน สองพันห้าสิบ เลยค่ะ ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งได้เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยตั้งเป้าหมายการมีส่วนร่วมในพลังงานสะอาดเป็นสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตพลังงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะ แม้ในปัจจุบันประเทศแห่งนี้จะยังคงพึ่งพาพลังงานจากน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ แต่การริเริ่มโครงการพลังงานทดแทนอย่างการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญนะคะ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วจะส่งผลดีต่อการลดการปล่อยมลพิษทั่วโลก และเป็นการแสดงเจตจำนงให้โลกได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนผ่านการใช้พลังงานทดแทนค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆอีกแล้วนะคะ จากเว็บไซต์ของนิตยสาร Green Network นิตยสารรายสองเดือนสำหรับคนรักโลกค่ะ คุณผู้ฟังสามารถหาอ่านนิตยสาร Green Network ได้ที่ชั้น สี่ ของหอสมุดคุณหญิงหลงนะคะ ที่ตู้วารสารไทย จี หนึ่งห้า ค่ะ
ค่ะ สาระช่วงที่หนึ่งของเราอัดแน่นมากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟัง มาต่อกันที่ช่วงที่สอง ช่วงสัปดาห์นี้มีอะไร สัปดาห์นี้เรามีข่าวสารน่าติดตามแล้วก็กิจกรรมสนุกๆมาฝากกันค่ะ งั้นพี่ขอเริ่มด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ของหอสมุดนะคะ ข่าวดีสำหรับผู้ใช้บริการทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สามารถรีนิวหนังสือได้สี่ครั้งแล้วนะคะ เมื่อก่อนได้แค่สองครั้งนะจ๊ะน้องฟิน
อืม
เรามาดูสามช่องทางการรีนิวหนังสือกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็คือผ่าน โอ แพค นะคะ โอ แพค ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ช่องทางที่สองผ่านเคาน์เตอร์บริการยืมคืนค่ะ แล้วก็ช่องทางที่สามก็คือเครื่องยืมคืนด้วยตนเองเครื่อง self check ค่ะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะ ฐานข้อมูลเอกสารฉบับเต็ม Thai Digital Collection ที ดี ซี ค่ะ ฐานข้อมูลเอกสารฉบับเต็มของวิทยานิพนธ์ รายงานการวิจัยบทความวิชาการและก็อื่นๆ ซึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาอาจารย์นักวิจัยและก็บุคลากรค่ะ สังกัดสถาบันอุดมศึกษาในประเทศตามโครงการพัฒนาเครือข่ายระบบห้องสมุดในประเทศไทยค่ะ สามารถใช้งานผ่านเครือข่ายมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้นะคะ
อืมข่าวของพี่เอลี่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถติดตามได้นะคะ เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุดใช่ไหมคะพี่เอลี่
ใช่ค่ะ ซีลิบ ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยข่าวของฟินต่อนะคะ ก็ขอแนะนำวารสารรักโลกที่มีในหอสมุดคุณหญิงหลงสักฉบับกันแล้วกันค่ะ นั่นก็คือวารสารพลาสติกนะคะ เป็นวารสารรายสองเดือน จัดทำโดยสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกไทยค่ะ วารสารนี้นะคะ เขามีนวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับพลาสติกที่ย่อยสลายได้ แล้วก็เทรนด์ใหม่ๆของบรรจุภัณฑ์รักโลกค่ะ คุณผู้ฟังก็สามารถหาอ่านได้ที่ชั้นสี่ของหอสมุดคุณหญิงหลงนะคะ ที่ตู้วารสารวอแหวนสองสี่แปดค่ะ แล้วก็ข่าวสุดท้ายที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็ขอเชิญคุณผู้ฟังค่ะ ที่ฟังรายการของเรานะคะ ร่วมตอบคำถามลุ้นรางวัลกับกิจกรรม ดี เจ Quiz ฟังดีๆมีของแจกค่ะ แล้วก็คำถามของเราในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีสองข้อค่ะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ยู อาร์ ดี นะคะ คืออะไรและมีความหมายอย่างไรนะคะ ข้อที่สองค่ะ ท่านมีวิธีการประหยัดน้ำอย่างไรบ้าง คุณผู้ฟังสามารถร่วมคำร่วมตอบคำถามออนไลน์ค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ของหอสมุดคุณหญิงหลงนะคะ ซี แอล ไอ บี ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกที่ไอคอน ซี ลิบ Radio ค่ะ ก็สามารถตอบคำถามได้ตั้งแต่บัดนี้เลยนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเลยค่ะ แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ สองท่านค่ะ ในวันจันทร์ที่ หก เมษายนทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ ของหอสมุดคุณหญิงหลงค่ะ แอบกระซิบนิดนึงค่ะ ของรางวัลนะคะ จะเป็นกระบอกน้ำลายสุดคิ้วรับซัมเมอร์จากโมชิโมชินะคะ สองรางวัลก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ฟัง
ค่ะ หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังคงเพลิดเพลินกับสาระและความบันเทิงที่เราสองคนนำมาฝากกันนะคะ และพบกันใหม่วันจันทร์หน้ากับรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ